มือถือฉันหน้าจอแตกนะคะ
ฉันเหรอคะ
คุณก็จ่ายเงินให้เขาเถอะครับ ยังไงคุณก็ผิด
ผมว่าคุณโดนหลอกแล้วแหละ
โทรมาอีกแล้ว ทำไงดีเนี่ย กัน คือ ฟ้ามีเรื่องอยากจะให้คุณช่วยหน่อยอะค่ะ
อะไรล่ะ บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ให้เงินนะ
โอ้ยฟ้าไม่ขอเงินหรอกนะ ฟ้าแค่จะให้คุณช่วยจับมิจฉาชีพให้ต่างหาก โทรมาอีกแล้วเอาไงดีเนี่ย ฮัลโหล อ๋อ ฉันยังไม่มีเงิน เออเออเดี๋ยวถ้าฉันพร้อมแล้วยังไงเดี๋ยวฉันจะโทรบอกแล้วกัน โอ้ย จริงสิ เรามีชื่อบัญชีที่เราโอนเงินไปนี่ เอามา search ดูดีกว่า อืม เฮ้ย นี่ไง มิจฉาชีพ ยืมเงินแล้วโกงเหรอ เจอแล้วมีคนโพสต์ด้วย ให้ระวังคนคนนี้ให้ดี ฉันเคยโดนคนนี้หลอกมาแล้ว นางนี่ยืมเงินแล้วไม่คืน ใครอย่าไปเชื่อนะมันโกง คุณพูดถูก ฉันโดนหลอกอ่ะ ฉันมันโง่เอง หลักฐานก็ไม่มีแจ้งความก็ไม่ได้อ่ะ
แล้วคุณยังจะนัดพวกมัน
ก็ฉันเจ็บใจอ่ะ ฉันอยากไปเจอหน้าพวกมันแล้วก็เก็บหลักฐานส่งพวกมันให้กับตำรวจไปเลย
ฮ่าทำแบบนี้มันอันตรายมากรู้ไหม
แต่ฉันจะทำ
ไอ้พวกคนเรียนสูงๆแบบนี้เนี่ย มันขี้อาย โดนประจานเสียงดังหน่อย โดนจ้องหน่อย มันก็รีบจ่ายแล้ว
พี่ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันมาจริงๆเนี่ย เราจะเรียกมันแค่สามพันหรอ
โถ อย่าโง่ดิวะ ถ้าเกิดมันมาเนี่ย เรียกมันไปเลยห้าพัน
อุ้ย ห้าพันเลยเหรอ พี่นี่ฉลาดจังเลยอะ โอ้ย เขาจะมาแน่เหรอ
เออแต่มันก็มา
อ่ะ คุณก็มาด้วยเหรอ
ฉันเป็นคนขอให้คนคนนี้เขามาเป็นพยานเองอะฉันกลัวคุณไม่ให้เงินฉัน แล้วเมื่อกี้นี้ร้านซ่อมโทรศัพท์ก็บอกว่าต้องเพิ่มเงินอีกห้าพัน
<laughs> นี่คุณทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วเนี่ย
พูดอะไร
ฉันเอาชื่อของคุณไป search ในโซเชียล มีคนบอกว่าโดนคุณหลอกมาเยอะ <laughs> ที่แท้ก็เป็นมิจฉาชีพนี่เอง
เอาไงดีล่ะ
พวกเดียวกันสินะ
แล้วไงวะ เอาเงินมาเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ให้เนี่ย ไม่ได้กลับบ้านแน่
ข่มขู่กรรโชกทรัพย์จากคนอื่นเหรอวะ
แกเป็นใคร
สามีของฉันเอง คิดว่าฉันจะมาคนเดียวสินะ
ผมเอาหลักฐานการโอนเงินแล้วก็การคุยทางโทรศัพท์ให้ตำรวจหมดแล้วด้วย
โอ้ยคุณคะคุณคะเออฉันขอโทษนะคะ อย่าเอาเรื่องพวกฉันสองคนเลยนะคะฉันมีลูกเล็กอีกอะนะ
งั้นก็เอาเงินของฉันคืนมา
ได้ค่ะได้ได้ได้ มาเดี๋ยวฉันโอนเงินให้คุณเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณกดเลขบัญชีเลยนะคะนะ ฉันโอนเงินให้คุณแล้วเนี่ย คุณอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะโอนแล้วนะ
ขอบใจนะที่โอนเงินคืน แต่ยังไงก็ต้องไปโรงพักอยู่ดีเพราะฉันแจ้งตำรวจไปแล้ว นั่นไง ตำรวจมาแล้ว
พี่อะ
ตำรวจจับไปเรียบร้อยแล้ว
กันคะ ฟ้าขอโทษนะที่ฟ้าไม่เชื่อคุณอ่ะแล้วก็ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่วางแผนช่วยฟ้าในวันนี้
อืม ต่อไปนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ให้ตั้งสติให้ดีอย่าไปกลัว เพราะความกลัวของเรานี่แหละที่เป็นช่องทางให้มิจฉาชีพมาเล่นงานเราได้
ค่ะ
ความกลัวของคนเราคือช่องทางให้มิจฉาชีพเล่นงานอย่าหลงเชื่อคำขู่ของมิจฉาชีพเช็คข้อมูลก่อนโอนเงินทุกครั้งถ้าไม่อยากเสียรู้คนเลว
พี่อะ
ผมร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมา
ปลอมตัวด้วย นั่นไงตำรวจมาแล้ว
เดินไปโรงพักครับ
มือถืออะไรคะ
ทำไมตำรวจยืนอย่างนั้นวะ
ถือบทครับผู้กำกับไง โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวซอย